จังหวัดสมุทรปราการ บูรณาการความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ร่วมกันตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของโป๊ะและท่าเทียบเรือบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี สองห้าหกสาม โดยจังหวัดสมุทรปราการได้กำหนดจัดงานลอยกระทงประจำปี สองห้าหกสาม ขึ้น ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม ณ บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในช่วงเทศกาลลอยกระทง จังหวัดสมุทรปราการ จึงบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ร่วมกันตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของโป๊ะที่ตั้งอยู่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาภายในศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนสถานที่ท่าเทียบเรือและโป๊ะบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใช้จัดงานลอยกระทงมีการควบคุมจำนวนผู้ใช้บริการบนโป๊ะให้เป็นไปตามข้อกำหนดมาตรฐานของการรับน้ำหนัก เพื่อสร้างความมั่นใจด้านด้านความปลอดภัยให้กับประชาชน พร้อมทั้งประสานให้หน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนที่จัดงานวันลอยกระทงเตรียมการป้องกันและระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติภัยด้วยการตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างภายในบริเวณงานให้มีความมั่นคงแข็งแรงเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีพร้อมกำชับให้มีการตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิและขอความร่วมมือให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่มาเที่ยวชมงานและลอยกระทงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
คันมาจาก ยี่สิบหก จังหวัดระดมมาช่วย มันไม่เคยเกิดขึ้นมันก็เกิดท่อแก๊สระเบิดก็ไม่ครบอะไรให้ มากที่สุดตอนนี้อย่าให้
ใหญ่กว่าเดิมเลยเนาะ
มีอะไรสั้นนะ
แต่คือหย่อนหย่อนลงไปแล้วก็เล่นการเป็นรางสไลเดอร์
เออ
อ่ะจะได้แบ่งเบาคนจำนวนคนที่ใช้งาน
ใช่คนเยอะมาก เนี่ยถ้าจะอันนี้ไม่มี
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.